สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดศิลป์เพชรบุรีนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเสื้อสูบ diasil นะครับ ตัวนี้เป็น Yamaha Mio หนึ่งสองห้านะครับ Fino หนึ่งสองห้านะครับอ่าของลูกค้าเป็น Fino หนึ่งสองห้าหัวฉีดนะครับ ซึ่งก็ใช้งานมาระยะหนึ่งนะครับ ลูกสูบก็ได้ทำการ เสื่อมสภาพนะครับ เนื่องจากน้ำมันเครื่องแห้งนะครับ แหวนห่างลูกติดแล้วก็ปลอกเป็นรอยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูลูกสูบนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นลูกสูบ ของเดิมนะครับ ที่มาจากโรงงานเลยนะครับ ไซส์เดิมๆเลย เพราะว่ามันคว้านต่อไม่ได้นั่นเองนะครับ นี่นะครับก็เป็นลูกเดิมของมันลูกแท้ของมันเลยนะครับ ความโตของสลักลูกสูบนะครับ ตอนนี้ยังไม่แน่ใจยังไม่ได้วัดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเราวัด ดูกันเลยนะครับ น่าจะประมาณ สิบสาม มิลนะครับ นี่ครับ สิบสาม มิลนะครับ จริงๆด้วยนะครับ ก็ขนาดลูกสูบนะครับ สลักลูกสูบ สิบสาม มิลนะครับ ทีนี้ก็มาวัดขนาดของมันนะครับ ก็ขนาดอยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับ จุด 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 จุดห้านะครับ ห้าสิบสองจุดสี่จุดห้าหรือเปล่านะครับ คีบไม่เต็ม อ่าอันนี้ก็วัดแบบคร่าวๆนะครับ ถ้าจะให้เห็นเป็นตัวเลขเลยก็ต้องใช้เวอร์เนียดิจิตอลนะครับ ซึ่งตอนนี้เวอร์เนียดิจิตอลได้ทำการใช้งานอยู่นะครับ วัด boost ลูกสูบอยู่นะครับ ขนาดนะครับประมาณนะครับ เกือบเกือบห้าสิบสามนะครับ แต่ยังไม่ห้าสิบสามดีนะครับ เพราะว่านะครับวัดไม่ได้นะครับ เพราะว่าลูกสูบมันสึกไปนะครับ ผมก็ลืมนะครับ นี่ครับ จริงๆอ่ะลูกมันก็ประมาณห้าสิบสามมิลนะครับ นี่ครับ แต่ว่ามันสึกไปนะครับ ผิวที่ด้านเนื้อกระโปรงเขาสึกไปนะครับ เลยวัดได้ห้าสิบสองกว่าเองนะครับ ก็เกือบจะเต็มห้าสิบสามแล้วนะครับ แต่ไม่เต็มนะครับ ก็ตัวนี้ลูกค้านะครับ เอามาให้นะครับ ทำยังไงก็ได้ให้ทำแล้วใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยต้องตีปอกให้นะครับ เป็นรถ ใช้งานนะครับ ใช้ไม่ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ใช้ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก็จะเลือกปลอกสูบนะครับ ตีปลอกสูบให้นะครับ ใช้ปลอกแข็งๆหน่อยนะครับ จะได้ทนทานใช้งานยาวนานนะครับ ก็ปลอกสูบตัวนี้นะครับ ขนาดนะครับห้าสิบเจ็ดมิลนะครับ เราจะตีใส่นะครับ เสื้อตัวนี้นะครับจะเอาปลอก ของเดิมทิ้งออกไปเลยนะครับ ที่เป็น diasil นะครับ ที่ชุบมานะครับ ก็ใช้ได้แค่ไซส์เดียวนะครับคว้านต่อไปไม่ได้เพราะว่าเป็นอลูมิเนียมหมดเลยนะครับ อ่าเป็น diasil ต่อไปนะครับ ผมจะตีปลอกให้ เริ่มให้ตั้งแต่ไซส์ standard เลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าสามารถนำไปเปลี่ยน นะครับ คว้านเปลี่ยนลูกขึ้นได้เรื่อยๆเลยยันไซส์สองร้อย สามร้อยเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็ตีปอกให้ทีเดียวนะครับ ใช้คุ้มเลยคว้านได้เรื่อยๆ ไม่ต้องมาตีปอกใหม่แบบนี้อีกแล้วนะครับ ใช้ครั้งต่อไปติดหลวมสึกควันออกนะครับ ก็คว้านนะครับ คว้านปอกเดิมนี่แหละ ผมกำลังจะตียัดใส่เข้าไปให้นะครับ ก็อันนี้ลูกค้าให้รีวิวให้ด้วยนะครับ ตีปอกทีเดียวใช้ยาวไปเลยนะครับ แต่ถ้าลูกค้าที่วิ่งไกลๆนะครับ วันหนึ่งเป็นร้อยกิโลสองร้อยกิโลนะครับ อ่าผมแนะนำให้เบิกเสื้อใหม่ดีกว่านะครับ เบิกเสื้อใหม่แล้วก็เบิกลูกใหม่นะครับ เบิกเสื้อแท้ลูกแท้ไปก็จะใช้งานได้ยาวนานเหมือนเดิมนะครับ แต่สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ เบิกไม่ไหวหลายพันนะครับ ก็ส่งมาตีปอกได้นะครับ ตีปอกพร้อมลูกนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ก็สนใจโทรสอบถามได้ครับ หรือว่าทักแชทได้นะครับ เบอร์โทรก็ ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ ห้า สอง สาม เก้า นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า นะครับ อันนี้เราทำการคว้านอยู่นะครับ เดี๋ยวเหลืออีกประมาณสองครั้งนะครับ ก็จะยัดเจ้าปอกตัวเนี้ยลงเสื้อสูบแล้วนะครับ พอยัดลงเสร็จคว้านรูในกลึงหน้าเสื้อสูบให้นะครับ แล้วก็จัดส่งได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ถ้าไม่ติดคิวนะครับทำก็ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีเสร็จนะครับ ส่วนเรื่องของลูกสูบนะครับ มันเอารุ่นรุ่นอื่นทดแทนกันไม่ได้นะครับ ลูกสูบรุ่นนี้นะครับ เพราะว่าลูกค้าทำเดิมนะครับ เนื่องด้วยนะครับ หนึ่งเลยนะครับ หัวมันเตี้ยนะครับ หัวลูกสูบกับสลักช่วงนี้เตี้ย สองกระโปรงสั้นนะครับ กระโปรงแคบมากเลย นี่ครับ ถ้าเอารุ่นอื่นมาทดแทนนะครับ จะต้องทำการปาดหัวเยอะมาก แล้วก็ตัดกระโปรงเยอะมากนะครับ ซึ่งมันจะไม่ได้เรื่องของความทนทานแล้วนะครับ ถ้าเราไปแปลงซะขนาดนั้นนะครับ ก็เดี๋ยวหาซื้อลูกเดิมมาให้นะครับ ไซส์ standard เลยนะครับ ก็อันนี้ทำเสร็จเดี๋ยวจัดส่งให้พรุ่งนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ